หากไล่ดูรายชื่อของ gundam ที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดคงจะเถียงกันไม่ได้ว่า Strike Gundam จากภาค Gundam Seed เป็นหนึ่งในตัวละครลำดับต้นๆ ที่มีผู้ชื่นชอบมากที่สุด ทั้งจากการออกแบบที่มีความลงตัวดูเท่และดุดัน ความสามารถในการเปลี่ยน backpack ให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ที่เจอได้ และยังมาปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์หลักที่มีความนิยมอย่าง Gundam Seed จึงไม่แปลกใจเลยที่บันไดจะ redesign ใหม่ออกมาย้อมแมวขายได้อย่างบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดลายใหม่ๆ เราก็จะเห็นเจ้าตัว Strike Gundam อยู่ในลายใหม่ตลอด ไม่ว่าจะเป็น High Grade Master Grade SD หรือแม้แต่กระทั่งสเกลตัวท็อปของกันพลาอย่าง Perfect Grade ก็ยังมีเจ้าตัว Strike Gundam ให้เห็น และด้วยความนิยมของเจ้าตัว Strike Gundam นี้จึงทำให้บันไดตัดสินใจ จับเอามา redesign ครั้งใหญ่โดยการใช้เป็นพื้นฐานของหุ่นตัวเด่นจากภาค Gundam Build Fighter และเจ้านี่มีชื่อว่า Gundam Build Strike ก่อนจะถูกพัฒนาขึ้นเป็น Star Build Strike Gundam ที่หลายๆ คนชื่นชอบและหมายปองที่จะเอามาเป็นเจ้าของ และด้วยความนิยมที่ท่วมท้นนี้ไม่พ้นสุดท้ายก็โดนพี่จีนก๊อปไปจนได้ และจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ นี่คือการรีวิวเจ้าตัว Star Build Strike Gundam จากค่าย Daban โดยขอบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Star Build Strike ที่ผมได้มานั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นๆ ถึง 1,000 กลางๆ และในกล่องจะมาพร้อมด้วยกัน 2 ตัวนั่นก็คือเจ้าตัว Strike Full Pack บวกกับ Universal Booster นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงการรีวิวเจ้าตัว Star Build Strike เรามาพูดกันก่อนว่าเจ้าตัวนี้มันมีอาวุธอะไรหลักๆ มาให้กันบ้าง Vulcan Gun Beam Saber Star Beam Rifle Absorb Shield นี่คืออาวุธหลักๆ ที่มีมาให้กับเจ้าตัวนี้นะครับมาพูดถึงความสวยงามของตัวหุ่นคงไม่ต้องพูดถึงด้วยตัวนี้ความอลังการแบบนี้ part เสริมที่มีเยอะมาก effect part ที่ใส่มาให้แบบจุใจก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คุ้มค่าเงินที่จะจ่ายไป ในเรื่องของการขยับและจุดหมุน คงต้องบอกว่าในการขยับของจุดหมุนเจ้าตัว Star Build Strike ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเพราะเป็นงานก๊อปมาจากบันไดโดยตรง คงไม่มีจุดไหนให้ติทางด้านจุดขยับแฮชแท็กนิดหนึ่งจุดขยับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันแน่นไม่แน่นนะเรามาลองพูดถึงข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันดูบ้าง 1. เนื้อพลาสติกที่มีฝ้าขาวแตกลายงาบอยู่แทบทุกสีทุกสีจริงๆ 2. การประกอบที่ค่อนข้างยากและเจ็บนิ้วพอสมควร 3. มีหลายชิ้นส่วนที่หลุดง่ายจนต้องกาวทิ้งไว้ 4. ชิ้น part ใสที่มีความเปราะบางสูงมากควรระวังในการต่อใส่เข้าไปแล้วก็อย่าได้ถอดมันออกมาอีกเชียว 5. เหลาเดือยคว้านรูติดกาวคงเป็นสิ่งเดียวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการทำโมเดลจากจีน 6. จุดขยับหลังทำสีออกมาบอกได้เลยว่าไม่อยากจะขยับเยอะเพราะมันแน่นจนกลัวหัก ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นหนึ่งในคลิปที่คุณควรจะได้ดูที่ผมตั้งใจทำไว้นะครับก่อนที่จะได้เริ่มต่อมันจนแบบเสร็จจริงจังนะครับ แล้วพอต่อเสร็จก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าปัญหาแม่งโคตรเยอะแบบเยอะมากๆนะครับกับเจ้าตัวนี้นะฮะปัญหาแม่งมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว 6632 นะครับ Star Build Strike Gundam นะครับจากภาค Gundam Build Fighter นะครับความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับก็พูดตรงๆว่ามันก็มี part effect เยอะนะครับแค่นั้นเองส่วน detail อะไรทั้งหมดล้วนแล้วแต่ Copy มาจาก Bandai ทั้งสิ้นนะครับถ้าถามผมใครที่อยากดูคลิปนี้สั้นๆแล้วจบเลยก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำให้ซื้อไหมผมก็จะบอกคุณตรงนี้เลยว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับ <laughs> คือถ้าคุณมีทางเลือกได้นะครับคุณไม่ได้ซีเรียสว่าเงินคุณถึงไม่ถึงนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีโอกาสที่จะหาตัวนี้ได้ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าในอนาคตมันอาจจะรีมาให้เราเก็บนะครับคุณก็ค่อยไปซื้อมันช่วงนั้นเอานะครับตอนนี้ถ้าใครคิดว่าเห็นเจ้าตัวนี้อยู่ในกลุ่มมือสองแล้วอยากจะซื้อมาผมแนะนำเลยว่าอย่าไปซื้อจริงๆนะครับไม่ควรซื้อนะฮะไม่ควรซื้อเลยเพราะปัญหาที่ผมเจอกับตัวนี้โอ้โหประสบการณ์ผมเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่า ปัญหาแม่งโคตรเยอะนะครับปัญหาอย่างแรกที่ผมเจอนะครับปัญหาใหญ่ๆเลยอย่างที่คุณรู้นะครับคุณจะเห็นว่าตรงส่วนหน้าอกชิ้นนี้นะครับมันหล่อมาไม่เต็มก็คือเจ้าชิ้นนี้นะครับนี่ชิ้นส่วนหน้าอกชิ้นนี้นะครับมันหล่อมาไม่เต็มวิธีแก้ปัญหาของผมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า คุณจะได้เห็นชัดๆนะครับชิ้นนี้นะฮะเนี่ยชิ้นหน้าอกชิ้นนี้แม่งหล่อมาไม่เต็มนะครับพอหล่อมาไม่เต็มผมก็ต้องหาวิธีในการทำยังไงก็ได้ให้มันแบบต่อมาเป็นตัวให้มันเสร็จสมบูรณ์ได้นะครับผมก็ต้องไปปั้นชิ้นงานตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับโดยการเอาผมใช้เป็นไม้ protector นะครับมาปั้นปั้นปั้นคือผมไม่อยากไปใช้แบบเพลทพลาสติกอะไรที่มันแพงมากนะก็ใช้วิธีแบบโอสคูเอานะครับก็คือไม้ protector แล้วก็ใช้กาวทามิยาขวดเขียวอย่างนี้เอานะนี่เห็นปะนี่ใช้กาวทามิยานี้เอานะครับก็คือแปะมันลงไปแล้วก็ปั้นมันแล้วก็ทำสีมันใหม่นะครับประเด็นปัญหาต่อมานะครับมันไม่ได้หล่อไม่เต็มแค่ตรงส่วนข้างหน้านะครับในส่วนข้างในตรงนี้นะครับตรงชิ้นส่วนที่คุณเห็นว่าผมชี้อยู่นี่ที่เป็นชิ้นส่วนสีดำๆนี่นะครับตรงนี้มันก็หล่อเว้ามาด้วยนะครับหล่อแหว่งซึ่งจริงๆมันเป็นควรเป็นชิ้นเต็มนะครับมันหล่อเว้ามาผมก็ต้องหาวิธีการเพิ่ม detail มันเข้าไปเพื่อให้มันแบบดูไม่น่าเกลียดนะครับโอ้โหปัญหาแม่งโคตรเยอะนะครับปัญหานี่คือหนึ่งในปัญหาข้อแรกที่ผมเจอนะครับปัญหาข้อที่2ที่ผมเจอเลยอย่างที่คนรู้นะครับเจ้าตัว Universal Booster เนี่ยไอชิ้น part มันหายนะครับนี่ชิ้น part ข้างในนี้ชิ้น part ที่เป็นข้อต่อแขนระหว่างชุดเกราะชุดหน้ากับตัวยาน Universal Booster เนี่ยแม่งหายนะครับพอมันหายผมก็ต้องติดต่อไปทางร้านอันนี้เป็นเรื่องวุ่นวายมากจนแบบผมไป ก๊อปปี้ชิ้นงานมาเองนะครับแล้วก็ใช้ 3D Print เอานะครับโอ้เดือดร้อนมากอ่ะต่อมานะครับปัญหาที่มีนะครับผมจะให้คุณดูชิ้นนี้นะครับนี่คุณเห็นไหมมันเห็นปะวะนี่ชิ้นนี้นะครับตรงส่วนข้างในที่เป็นโครงในตรงช่วงขาช่วงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยชิ้นนี้นะครับจริงๆมันควรเป็นชิ้นตรงนะครับแบบนี้เห็นไหมแต่อันนี้คุณจะเห็นว่ามันเบี้ยวนะครับคือชิ้นงานแม่งเบี้ยวนะฮะแม่งเบี้ยวเหมือนมันหล่อมาแล้วมันโดนความร้อนหรือโดนกดทับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้ชิ้นแม่งเบี้ยวออกไปเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งแม่งแบบน่าเกลียดมากนะฮะไม่สวยเลยนะครับนี่ผมก็พยายามทำสีกลบเกลื่อนซ่อมหลายจุดบางทีเนี่ยเป็นตัวที่ผมแบบพอต่อไปแล้วผมก็ไม่มีความสุขกับมันเลยนะพอต่อไป <laughs> คือผมแค่อยากต่อให้มันจบๆแล้วก็ทำรีวิวให้คุณมาดูกันแล้วคุณไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าคุณจะซื้อมันหรือไม่ซื้อนะครับบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะซวยแบบผมนะครับผมอาจจะซวยไปเองก็ได้นะครับบางทีคุณอาจจะไม่เจอปัญหาอะไรเลยก็ได้แต่ว่า ความรู้สึกผมในตอนนี้ที่มีต่อตัวนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับก็คือแบบไม่ประทับใจเลยนะครับไม่ชอบเลยถัดมาปัญหาที่เจอนะครับก็คือชิ้นส่วน part effect ตัวนี้นะครับนี่คุณจะเห็น part effect ตรงช่วงไหล่นี้ไหมฮะที่มันเป็น clear part เนี่ยนะครับมันประกบไม่ได้นะครับไม่ประกบไม่ได้เลยนะครับอันเนี้ยที่มันคุณเห็นว่ามันประกบอยู่ตรงนี้นะครับตรงชิ้นส่วนนี้ถ้าคุณประกบตรงชิ้นส่วนนี้ไอชิ้นส่วนตรงนี้มันจะหลุดออกมันจะมีประกบด้วยกัน3มันจะมีเป็นจอยด้วยกัน3จุดนะครับก็มีข้างในข้างหลัง1จุดตรงกลาง1จุดแล้วก็ข้างหน้า1จุดนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยนะถ้าหากว่าคุณประกบตัวข้างหน้าตรงกลางจะหลุด ถ้าคุณประกบตรงกลางตัวข้างหน้าจะเบี้ยวจะไม่ตรงวิธีนะครับผมต้องตัดเดือยตรงกลางนี้ทิ้งนะครับแล้วผมก็เอามากาวมาทาปิดตรงนี้ไว้เพื่อให้มันอยู่อย่างนี้นะครับตัวนี้ไม่สามารถถอด part effect ออกได้แล้วนะครับไม่สามารถเปลี่ยนยาน Universal Booster มันออกไปเป็นตัว Full Pack ได้แล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนคือมึงติดกาวหลายจุดมากนะครับตรงนี้ผมติดกาวไว้เลยนะฮะอันนี้ก็หลุดบ่อยมากนะครับเนี่ยไอชิ้นเนี่ยชิ้นส่วนหน้าอกตรงนี้นะครับหลุดโคตรบ่อยนะครับปัญหาถัดมาที่เจอนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะตรงนี้ของมันนะครับเนี่ยเห็นไหมผมแค่แตะเนี่ยแตะเบาๆเนี่ยมันเอียงแล้วนะครับคุณเห็นป่ะเดี๋ยวจับให้มันนิ่งๆก่อนเนี่ยแค่แตะเบาๆเนี่ยเห็นป่ะแค่นี้มันเอียงแล้วไอ้ชิ้นนี้เอียงง่ายมากนะครับเพราะว่ามันล็อกกันเป็นแบบเขี้ยวล็อก2จุดอย่างเงี้ยล็อกไปกึกกับชิ้นงานคือแบบมันไม่มีความแข็งแรงเลยนะครับแย่มากตรงนี้นะครับจุดถัดไปที่มันแย่ที่ซวยที่สุดจริงๆก็คือชิ้น part ใสนะครับที่เป็น part สีแดงพวกนี้นะครับถ้าผมขอถอยไปหน่อยให้คุณได้ดูนะครับโฟกัสซินี่ผมให้ดูผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้คุณดูนะครับนี่นะฮะชิ้น part ใสนะครับคุณจะเห็นว่าพวก part ใสสีแดงพวกนี้นะครับที่มันอยู่ในตัวยานเนี่ยมันหักตั้งแต่อยู่ในแผงเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะมันหักตั้งแต่อยู่ในแผงนะครับแนะนำให้ระวังนะครับถ้าคุณต่อมันไปแล้วเวลาจะเอาออกก็แนะนำว่าไม่ต้องเอาออกนะครับถ้าต่อไปแล้วจบก็คือจบนะครับ <laughs> ไม่ต้องพยายามฝืนมันดึงออกเพราะว่าถ้าคุณดึงมันออกมาเมื่อไหร่นะครับหักแน่นอนนะครับต้องระมัดระวังเอาเป็นว่าคุณต้องระมัดระวังถ้าคุณจะดึงมันออกนะครับก็ถือว่าเตือนไว้นะครับคุณเห็นว่าตรงนี้มันหล่อแล้วมันหล่อแล้วมัน บุ่มเข้าไปใช่ไหมเบี้ยวตรงขาเนี่ยไอ้ตรงชิ้นนี้ด้วยนะครับนี่ไอ้ชิ้นตรงหน้าอกตรงนี้นะฮะนี่เห็นว่าชิ้นสีแดงตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ ชิ้นนี้นะครับพอกันเลยนะครับหล่อมาเสร็จแล้วมันก็เบี้ยวแบบขึ้นลงอย่างเงี้ยสองฝั่งไม่เท่ากันอยู่เงี้ยฮะเนี่ยคือถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมบ่นเจ้าตัวนี้ไปก็จะรู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็พอ <laughs> ต่อมาจนเสร็จปัญหาแม่งก็ตามมาเรื่อยๆนะครับไม่จบไม่สิ้นกับไอ้ตัวนี้นะครับผมอยากจะแบบรีบต่อให้มันเสร็จแล้วก็จบรีวิวมันไปนะครับเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่ค่อยตัดเส้นมันเลยนะผมตัดเส้นแบบโง่ๆเลยอะคือตัดนิดตัดหน่อยแล้วก็พอแล้วนะครับคือแบบผมขี้เกียจมากอะตัวเนี้ยคือแค่จะตัดเส้นมันผมยังขี้เกียจเลยอะผมไม่อยากต่อมันแล้วอะ <laughs> คือมันไม่มีความสนุกในการต่อเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวนี้มันสวยไหมก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันสวยนะฮะแต่ผมแนะนำอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณสามารถหาได้จริงๆตัวนี้ผมกำลังตามหาตัวนี้ของบันไดอยู่นะซึ่งมันหายากมากคือคนมีก็ไม่ค่อยปล่อยนะครับคนที่ปล่อยออกมาก็แบบชิ้นส่วนหักมั่งกาวมั่งหลุดมั่งอะไรบ้างนะครับหาค่อนข้างยากนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ถ้าถามผมว่าถ้าเป็นบันไดมันจะเป็นตัวที่สวยมากๆนะครับแต่พอมันเป็นงานจีน Daban อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าแล้วแต่คุณนะครับก็แล้วแต่คุณคิดเอานะครับก็ผมเจอปัญหาอะไรที่ผมเจอมาผมก็เล่าให้คุณฟังไปหมดแล้วนะครับปัญหาแม่งเยอะเยอะมากเยอะจนผมไม่อยากจะต่อมันจนจบนะครับถ้าผมไม่ติดว่าผมต้องทำคลิปให้คุณดูผมอาจจะโยนทิ้งไปเลยก็ได้นะครับแบบไม่เสียดายเงิน1,000 กว่าบาทเลยนะส่วนข้อดีของตัวนี้มีไหมก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็สวยแค่นั้นเองนะครับแต่ที่มันผมประทับใจมันมีอยู่อย่างเดียวนะครับไม่ใช่มันนะครับเอาออกไปก่อน <laughs> สิ่งที่ผมประทับใจเจ้าตัวนี้ไม่ใช่เจ้าตัว Build Strike นะครับแต่สิ่งที่ผมประทับใจมันจริงๆมันคือสิ่งนี้ครับมันคือนี่ครับตามไป นี่ครับเจ้าสิ่งนี้ก็ยังพอทำให้ผมอารมณ์ดีกับตัวนี้ได้มาบ้างนะครับมันคือยานที่เป็นแพ็คหลังของเจ้าตัว Build Strike นะครับที่ทำให้มันกลายเป็น Build Strike Full Pack นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู detail มันชัดๆนะครับ เจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าเจ้ายานลำนี้นะครับ detail ค่อนข้างจัดจ้านนะครับแล้วก็สวยมากนะครับพอต่อออกมาเป็นยานแล้วถ้าให้เทียบกันระหว่างนะครับเจ้าตัว <laughs> Build Strike ที่อยู่ข้างหลังนี้กับเจ้าตัวยานตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมชอบยานมันมากกว่าคุณดู detail ยานมันนะครับ ยุบยับมากนะครับสวยมากนะเนี่ยโอ้โหยานแล้วยานตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> ตัวยานแม่งประกอบง่ายกว่าตัวหุ่นเยอะมากนะครับไม่มีปัญหาห่านอะไรเลยนะครับคือแบบประกบติดทำขนาดทำสีแล้วอ่ะแม่งยังแบบประกบ snap fit ง่ายอ่ะอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ยานมันดีจริงๆนะครับเนี่ยสำหรับเจ้าตัว backpack ของเจ้าตัว full pack Strike เนี่ยนะครับfull pack ของเจ้า Build Strike เนี่ยนะครับนี่ยานสวยมากนะครับอันนี้ยานสวยมากอันนี้ต้องยอมรับนะครับสวยจริงๆนี่ ลองมายืนคู่กันนี่เทียบสเกลนะครับเจ้ายานมันแล้วก็ตัว Build Strike นะครับ โอเคหลักๆของการรีวิวเจ้าตัวนี้ก็ไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับกับไอตัว Star Build Strike นะครับก็สรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับถ้าถามว่าควรซื้อไหมผมก็จะแนะนำคุณว่าตอนนี้ด้วยความที่ว่าสต็อกส่วนมากมันเป็นสต็อกที่ค้างจากล็อตเก่านะครับไม่ได้เป็นสต็อกใหม่ที่มาจากโรงงานผลิตเองนะครับปัญหามันก็จะเยอะซึ่งพอปัญหามันเยอะแล้วพอคุณติดต่อไปทางโรงงานโรงงานมันไม่ได้ผลิตล็อตใหม่ขึ้นมานะครับมันก็ไม่มีชิ้นส่วน spare part มาสำรองให้คุณนะครับคุณก็ต้องทำใจเรื่องนี้เวลาเจอปัญหาอะไรคุณก็ต้องหาวิธีแก้ ด้วยตัวคุณเองนะครับแบบผมเนี่ยแบบพวกชิ้นพวกนี้ถ้าหากว่ามันไม่มี part มาให้ คุณก็ต้องเอา part นู้น part นี้มาปั้นซึ่งคุณต้องใช้ skill ในการต่อโมเยอะมากนะครับต้องแบบมือใหม่ไม่ควรนะครับไม่ควรซื้อจริงๆนะครับผมพูดตรงๆนะฮะข้อดีก็คือมันอลังการนั่นแหละถ้าถามว่าสวยไหมต่อมาแล้วก็ขนาดมันเป็น Daban มันยังสวยเลยถ้าเป็นบันไดมันจะสวยขนาดไหนคุณก็คิดเอาแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อมูลการตัดสินใจที่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเลยผมก็บอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้อนะครับ <laughs> ไม่ดีนะครับอย่างด้วยเหตุผลทุกประการที่ผมพูดมานะครับเพราะงั้นจบคลิปนี้ไว้สั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมถือว่าคลิปนี้พอจบคลิปนี้แล้วผมถือว่าผมมีความสุขมากนะครับที่ผมจะได้หลุดพ้นจากไอ้เจ้าตัวนี้สักทีนะผมไม่อยากจะต่อมันต่อไปแล้วนะครับโอเคคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับบาย